สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญผ่าปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออาปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เหรียญเก่าแก่และหายากที่สุด ในวงการพระเครื่องไทย สุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเหรียญพระเกจิยุคเก่าหายาก เหรียญเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทย สุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นเหรียญพระเกจิยุคเก่า หาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป เหรียญผ่าปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออาปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติ เหรียญมีร่องรอยการเก็บล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping หาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป เหรียญผ่าปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออาปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พุทธคุณวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้รับความศรัทธาสูง เพราะปรากฏประสบการณ์จากผู้ที่บูชามากมาย โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายภัยพิบัติและอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเหมาะกับผู้ค้าขายติดต่อธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหนุนดวงหนุนการงานคือหาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป เหรียญผ่าปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออาปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด คือวัตถุมงคลที่มีทั้งคุณค่าทางพุทธคุณและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาหรือผู้สะสมพระเครื่องที่มีแนวทางชัดเจน เหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครองแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของศรัทธาอันมั่นคงในพระกรรมฐานสายปฏิบัติอย่างแท้จริง หาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป เหรียญผ่าปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออาปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสม ด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวย และมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่า ทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริง หาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป เหรียญผ่าปากหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้ออาปาก้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณ และพลังศรัทธาหากแต่ยังเปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวททั่วประเทศเหมาะอย่างยิ่ง ทั้งสำหรับการบูชาคุ้มครอง ชีวิตและการสะสมเพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจ และมรดกพระพุทธศาสนา หาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป